สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ ลูกสาวกวนเลยบ่นอนเลยบัดนี้ ลูกสาวก็ชอบกวนแม่อีกแล้ว เวลาอย่ากวนให้แม่นอนค่ะ แม่เพชรของเราวันนี้ <laughs> เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้คืออยากนอนเว้นแท้เนาะ ลูกสาวก็กวน <laughs> นอนหลายรอบเลย ไปดึงหูแม่เลยบัดนี้ ห้ามไปดึงหูแม่เด้อบัดนี้ มาดูสองแม่ลูกของเรา น้องอรไทยยืนเฝ้าแม่แล้ว <laughs> ยืนเฝ้าแม่แล้ว ไม่อยากให้คุณแม่นอน แต่คุณแม่ก็ง่วงนอน <laughs> คุณลูกก็กวนบัดนี้ ถู ถูไปแล้ว เข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ สองแม่ลูกของเรา แม่นอน ลูกแย่ <laughs> ลูกแล้วบัดนี้ ไม่นอนแล้ว ลูก ลูกขี้กวน จะนอนที่ไรก็กวนทุกที ยืนรับเอาอีหล่ายืนรับเอา ลูกสาวขี้ดื้อชอบกวนแม่ นอนลงก็กวน <laughs> นอนลงทีไรก็กวน เราไม่ได้นอนแล้วบัดนี้ นอนนิดเดียว ไปกวนแต่แม่ แม่ก็เลยบ่นอนเลยบัดนี้ เด็กขี้ดื้อกวนคุณแม่ <laughs> ลูกกับแม่คนละสี <laughs> ลูกสีดำ แม่สีแดง แต่เล็กๆก็อย่างนี้คุณแม่ค่ะ ชอบไปกวนแม่ ขึ้นขยมแม่ แม่โมโหก็ตีเอา นี่ค่ะ ชอบอย่างนี้ ชอบไปแหย่แม่ แม่ไม่ได้นอนตอนกลางคืนก็ตีเอา นี่แหละเหมือนเด็กๆเลย โตขึ้นมาก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่ให้คุณแม่นอน คุณแม่จะนอนก็ไปแหย่คุณแม่ อย่างนี้เลยค่ะ แม่รำคาญก็ตีเอา <laughs> คุณแม่ก็เลยไม่ได้นอนเลยบัดนี้ ยืนหลับ ยืนหลับ <laughs> ยืนหลับไปเลยค่ะ <laughs> อุ้ย เล่นอีหยังน้อยอีหลาบัดนี้ เล่นดินไงง่องเลยบัดนี้ เอ้า เล่นเข้าไปบัดนี้ ชอบ <laughs> สัญชาตญาณของช้าง บางเชือกไม่เล่นนะคะนี่ บางเชือกยืนเฉย ไอตัวนี้สองแม่ลูกนี่ชอบเล่น มีกี่รถก็หมดไปเลยค่ะ <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์ ฝากติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ มาดูสองแม่ลูกของเรา แม่นอนลูกแย่ <laughs> เลยไม่ได้นอนเลยค่ะ <laughs> ว่าจะนอนสักนิดหนึ่ง ก็ไปกวนแม่ ก็เลยไม่ได้นอนเลยคุณแม่ของเรา <laughs> ชอบนอนตอนกลางวันค่ะ คุณแม่ของเราชอบนอนมากเลย เป็นช้าง เป็นช้างขี้อ้อนค่ะแม่ค่ะ เป็นช้างขี้อ้อนมากคุณแม่เพชรของเรา ค่ะ เป็นคลิปสั้นๆของเรานะคะ คุณแม่คะ ก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องเล็กๆของเรา ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ ซับของเราก็ยังน้อยค่ะ วันนี้ก็ลมแรงด้วยค่ะ ลมแรงเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ คุณแม่ สองแม่ลูกนี้เสื้อกันหนาวอะเนาะนี่ น้องอรไทยกับแม่เพชรนี่ หนาวเหมือนกันกับคนค่ะ ถ้าหนาวแรงก็ยืนสั่นค่ะ ยืนสั่น ดืดๆๆเหมือนเรานี่แหละค่ะ สั่นเนาะ ก็มีแต่ผิวหนังหุ้มค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงกับสองแม่ลูกของเราด้วยนะคะ คุณแม่นอนลูกแย่ค่ะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามช่องเล็กของเราด้วยนะคะ คุณพ่อค้าแม่ค้ากดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ซับสไครบ์กดกระดิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ